ให้นอน ก่อนที่เขาจะ ตื่นเด็กอ่ะเขาจะก่อนก่อนจะนอนอ่ะเขาต้องให้กินข้าวเสร็จ
อืม อืม
แล้วก็นอน
เหรอ
ใช่
แล้วตอนเช้าทำไงอาบน้ำวะเนี่ย
อาบติดไม่อาบได้ไงไม่อาบคุณครูก็ว่าไปไง
สระผมเปล่า ฟองฟันฟันจะได้สวยใช่ฟันไม่เหยินเนี่ย
อืม
ดูวัดฟันเหยินเนี่ย
ลุงวัดอะลุงลุงวัดยังไม่ได้อาบน้ำฟันเหยินฟันเหลืองเลยอ่ะ
ตอนเด็กๆเนอะตอนเด็กรู้ว่าไม่แปรงฟันไงก็ฟันมันก็เหยินนะดิ
เฮ้ยแต่ว่าจำได้แล้วตอนฟ้าหน้าดำอ่ะ
อืม
ฟ้าฟันเหยิน
เออใครใครฟ้า
ใช่ตอน
ไฟฟ้าแล้วไปดัดฟัน
ตอนตอนฟ้ายังไม่ได้ไปดัดฟันอ่ะ
อืม
และตอนที่สวยขึ้นนะ
อืมตอนนี้สวย
อืม ตอนนี้สวยแล้วตอน ตอนเนี้ยสวยแล้วฟันไม่เหยินแล้วไปดัดฟันมาแล้วฟ้า
เหรอ <laughs> ตอนเราจะกินเหล้าไหมเนี่ยเองกินเหล้าไหม
อะไร ไปกิน
เหรอ
มันฝนลง
เรียนจะเก่งไว้ตอนเรียนเนี่ยสูงสูงเนี่ยรู้เปล่าจะได้มีเงินเยอะๆโตขึ้นจะเป็นอะไร
หนู โตขึ้นจะเป็นคุณหมอ
เฮ้ยเท่ว่ะเฮ้ย
โตเวลาเวลาคนเป็นอะไรดุนจะได้รักษา
อ๋อ รักษาดีเนาะ
เดี๋ยวว่าหนูไม่มือเดี๋ยวว่าหนูไม่มีชุดคุณหมอเลย
เอ้าเรียนเด็กก็ต้องมีเด็กเขาให้ฟรีคุณหมออ่ะ
คุณหมอเหรอ
เออเวลาจดไปไปทำงานเด็กเขาให้ชุดฟรี
ให้ฟรีเลยเหรอ
เออเขาก็มีเด็กเรียนจบ
แต่ว่า ตอนตอนนี้หนูเป็นโควิดอ่ะหนูต้องกักตัวหนูต้องกักตัวเว้ย
อืม เธอ
ใช่
แล้วกักตัวอยู่ไหนอยู่ในห้องปะ
ใช่ใช่ใช่อยู่
อยู่ใครอยู่คนเดียวเหรอ
ไม่ใช่ไม่ได้อยู่คนเดียวไม่หยิบอะเวลาเป็นโควิดอะไม่หยิบก็ใส่แมสก็แบบยังเลี้ยงหนูอยู่ตลอดตอนเป็นโควิด
เออ เออ อืม ตายแล้ว
เฮ้ย
<laughs>
เสียง
เสียงใคร
เสียงคล้ายๆตะวิกอะ
เหรอ
เฮ้ยมันก็จะไม่ไฟไฟมันเปิดเองอะ
อ้าวคนมืดแล้วมันจะเปิดอัตโนมัติไฟเนี่ยใช่ปะ
อ๋อมันเป็นอัตโนมัติใช่ไหม เฮ้ย
เออ
พูดอะไรตั้งนานเนี่ย
<laughs> ใครเสียงใคร
เลี้ยงตะวิก วัดทำไมที่ชาร์จแบตของวัดมันเก่าแล้วอ่ะ
ก็ก็ไม่รู้กันสายมันเก่าแต่ตัวมันใหม่
ต้องเตือนใหม่แล้วแน่ๆนอน
โควิดแล้วหายกี่วันโควิดแย่จมูกเปล่า
แย่สิ
แล้วไปติดไหนมา
เราตอนที่พี่อฟองอ่ะเขาไม่เขาตัวร้อนใช่ไหม
เออ
เขาว่าติดโควิดหนูก็ไปติดพี่อฟอง
อืม
และหนูอยากและหนูแย่และหนูและหนูแย่ตัวและหนูตรวจโควิดอ่ะขึ้นสองขีด
เออ เออ
และพอไปตรวจที่โรงพยาบาลอีกก็ขึ้นสองขีด
เอาไปโรงพยาบาลด้วยเหรอ
ไปโรงไปโรงพยาบาลด้วยเพราะถ้าไม่ไม่ไปโรงพยาบาลลุง ค่ะลุงหมอ หมออ่ะมาหาลุงหมออ่ะก็จะว่าเราว่า
เออ เออ
เราไม่ไปโรงพยาบาล
เหรอ
ถ้าเรา
เอาไปโรงพยาบาลด้วยเหรอใครพาไปตวิก
เราก็ไม่หยิบ
เหรอแล้วไปถึงหมอถามว่าไง
ใช่ หมอเขาแย่หมอเขาแย่จมูกให้หนูใช่ไหม
เออ
แย่ไปถึงตรงเนี้ยลึกมากนะ ลึกมากและแบบ หนูอ่ะเกือบจะร้องไห้เลยนะ
ร้องว่ะ
ไม่ร้องอ่ะ
ไม่เก่งเลย
และหนูแค่หลับตาแบบนะ
เออเหรอ
ใช่แล้วหนูอ่ะ พอตรวจอีกครั้งพอตรวจที่บ้านพอตัวที่ตัวตัวที่คุณหมอเสร็จขึ้นสองขีดเหมือนเดิม
เออ
ตรวจตรวจที่บ้านอีกครั้งหนึ่งขึ้นขีดเดียวเลยอ่ะ
อ๋อคิดเดียวคือหายแล้ว
ใช่ เดี๋ยวว่าฟ้าเฮ้ยดวงนั้นมันติดเองด้วยอ่ะ
อ๋อมันพอมืดเสร็จมันก็ติดเลย
หนูเห็นด้วยนะว่ามันติดเองอ่ะ
ใช่ประมาณกี่โมงเนี่ย ทุ่มหนึ่งเหรอเฮ้ยทุ่มหนึ่งไม่มืดเลยอะ
ทุ่มหนึ่งยังไม่มืดเลยอ่ะ
อันนี้ อันนี้คฤหาสน์คฤหาสน์
ค่ะเลยค่ะยังไม่มืดเฮ้ย
กิจ นี่เป็นคฤหาสน์นะครับ
ทำไมกล้องไว้มันเจ็บจังเลยอ่ะ
เอ้า
ขอลองถ่าย
นี่ไงเดี๋ยวดูกำลังสัมภาษณ์ใบบัว เรากำลังสัมภาษณ์สดคุณใบบัวนะครับ จากเป็นโควิด แล้วพรุ่งนี้ไปโรงเรียนปะเนี่ยพรุ่งนี้วันจันทร์อะ
ไป
เหรอ
ใช่
ชุดมียังรีดยัง
เดี๋ยวถ้าไปโรงเรียนก็รีบเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้โรง เดี๋ยวพรุ่งนี้ฝ
ทำไมโรงเรียน เข้ากี่โมงโรงเรียนเอง
หนูเป็นคนที่แบบเข้าโรงเรียนสายมากเลยนะ
เอ้าทำไมไม่ไปแต่เช้าลูก
ก็หนูตื่นสายอะ
เฮ้ยนักเรียนก็ต้องตื่นเช้าดิถ้าเกิดไปเรียนหมอตื่นสายไม่ได้นะ คุณหมอตื่นสายไม่ได้เขาต้องเรียนแต่เช้าเพราะคุณหมอต้องไปเรียนแถวกรุงเทพนู่น
อืม อ๋อไปเรียนแถวกรุงเทพ
เออรถมันก็ต้องเยอะก็ต้องตื่นแต่เช้า
แต่ว่า หนูอะยังเรียนสูตรเล็กๆอยู่เลยนะ
อ๋อก็เลยตื่นสายได้
ใช่เพราะ ถ้าตื่นสายอะไม่เป็นไร คุณหมอ <laughs> คุณหมอก็ตื่นแต่เที่ยงแต่ว่าถ้าเด็กนักเรียนอะตื่นสายได้เพราะคุณ เพราะคุณหมอเขาไม่อุ้ยไม่ใช่
คุณครู
คุณครูเขาไม่หนูเมื่อกี้หนูพูดผิด
อืม
หนูจะเล่าเรื่องโรงเรียนให้หนูฟังนะ
อืม
เวลามี แม่คนนั้นอะที่เป็นแม่หนูนั่นแหละ
อืม
ที่เขาอะ แบบ ใช้รถไฟไปใช่ไหม แต่เขาอะขับรถมาไอตัวอ้วนอ้วนแบบนั้นอะ
อืม
เขาบอกเขาเขาเอากระเป๋ามาสะพายเว้ย
อืม
แล้วเขาบอกว่า แต่เขาบอกว่า แม่ผมมาแล้วมันคือแม่หนูตอน
อืม อ๋อผิด
ตอนตอนตอน
<laughs>
ตอนที่หนูไปเยี่ยวกับมุงกี้อะ
เออ <laughs> ผิดไงนึกว่าแมนมาแต่จริงไม่ใช่
ตอนนี้ไม่ใช่แม่หนู <laughs> ตอนที่หนูไปโรงเรียนอะ
<laughs> อืม ฟ้ามาบอกแม่หนูมาแล้วอืมเข้าใจผิด
เดี๋ยว เดี๋ยวว่าพรุ่งเดี๋ยวว่าเมื่อวานอะที่หนูไปโรงเรียนใช่ไหม
เออ
หนูว่าใส่ชุดกีฬาไป
อืม
เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องใส่ชุดกีฬา
อ๋อจำได้เหรอวันจันทร์ชุดกีฬา อ่ะแล้วเตรียมเสื้อผ้ายังเนี่ย
เตรียมแล้วแต่ว่าหนูมีขวดน้ำใหม่ด้วยนะ
อืม อืม
มันมีที่แบบ คล่องคอ เวลากินอ่ะจะได้กินง่าย
อืม อืม กระเป๋าไม่หนักเหรอ
หนูจะนะหนูเนี่ยคุณครูหนูมีแบบเนี้ย
อืม
เนี่ยครูนิดครูนิดครูเตย
อืม
แล้วก็ครูแหม่ม
สามคน
ใช่สามคนคือแบบนี้
เออ ต้องสามคนแล้วเด็กเยอะไหมเนี่ย
เยอะดิจะไม่เยอะได้ไง
ครูต้อง โอ้ครูต้องสามคนเด็กเยอะแน่เลย
เด็กอะ
อืม
เยอะแบบเนี้ย
อืม
เด็กเยอะแบบเนี้ย
โอ้ยแบบนี้อะไรกี่คนล่ะต้องนับดินับนิ้วได้ไง
นับนะ
โอ้โหเยอะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สิบที่สิบคนแหละ
เยอะมาก
โอ้ย นับไม่ถ้วนหรอก
นับไปข้างหนึ่งนับอีกข้างหนึ่ง
นั่งท่องกอไก่ยังเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนูนะหนูนับ เวลาหนูอะ
อืม
ตอนหนูมีการบ้านอะนั่นแหละ ตอนหนูมีการบ้านอะนั่นแหละหนู คนคนที่อยู่ในห้องคน คนที่อยู่ในห้องฟ้างอะ เขาสอนการบ้านหนู
อืม
ตอนที่หนูเรีตอนที่หนูแบบสอบการบ้านอยู่ และแบบ แม่หนูอ่ะเขาไปเขาไปเขาไปส่งเขาเอาการบ้านหนูอ่ะ
อืม
ไปส่งที่คุณครูหนู
อืม
หนูก็เลยไม่ต้องทำการบ้านแต่ว่าพี่ฟองอ่ะทำการบ้านเยอะมากมาก
อืม โอ้เขาเล่นเขาก็เล่นปหนึ่งแล้วก็ต้องทำเยอะดิ
ใช่แล้วว่าหนูอนุบาลเลยนะ
อนุบาลสองหนึ่งสองสามอนุบาลอะไรหนึ่ง
อนุบาลหนึ่งนั่นแหละ หนูอ่ะเรียนหนูอ่ะ อ่านหนูทำการบ้านได้จบเดียว แล้วหนูก็
กอไก่ได้ยัง ท่องกอไก่ได้ยัง
แต่ว่าตอนแต่ว่าหนูมาตอนที่หนูอ่ะ นั่นแหละ
อืม
ตอนที่หนูไปโรงเรียนเมื่อวานอ่ะ เขาว่าให้หนูเล่นดินน้ำมันด้วยนะ
อ๋อ
แล้วเขาก็ปั้นให้หนูเป็นรูปงูอ่ะ
<laughs> ง่ายสุดเลยงู <laughs> ง่ายปะแค่ยาว
ง่ายเดี๋ยวมันไม่ใช่งูตัวจริงนะมันคืองู
ๆงูดินน้ำมัน
มีน้ำมันนั่นแหละแต่ว่าถ้างูตัวจริงอ่ะมันต้องคันมันต้องเลื้อยเลื้อยเลื้อย
เลย เออ
ลุงว่าลุงว่าเคยดูข่าวอันนั้นไหมอันนั้นอ่ะ
เออ
ที่มีคนหนึ่งอ่ะเขาอ่ะเปิดกล่องสุ่มอันนั้นใช่ไหม
เออ
เขาอ่ะ งูอ่ะมันผูกเขามันชงมาที่หน้าคนอ่ะ
อ๋องูจริงงูปลอม
งูจริงจริงตัวใหญ่เลยนะ
เอาเหรอ เอาแล้วไม่กัดเหรอ
กัด
เหรอ
มันแบบมีพิษด้วย
เอาแล้วเข้ามาได้ไงในกล่อง
มันอะ กล่องมันเปิดไว้แล้วมันก็เลื้อยเข้ามาแล้วคนแล้วคนอะเขาก็ปิดกล่องสุ่ม
อ๋อ เหรอตายเล่ย
ใช
ดีไม่ตายตายไหมคนนั้นอะ
ไม่ตายไม่ตายเพราะมันชกแต่หน้ามันไม่ได้กัดตัวคน
เออหน้าหมอรักษาได้เหรอ
มันชกที่หน้าได้ยังไงอะ
ฉกฉกเขาเรียกฉก
ฉกนั่นแหละหนูเรียกว่าฉก
เออ ฉกที่หน้า
ฉกที่หน้าเลยอะ
เออรอดไปได้
เดี๋ยวว่าหนูเคยบอกแม่หยิบแล้วว่าถ้ามีงูอ่ะห้ามไปถ้ามีอยู่ในกล่องสุ่มอ่ะห้ามไปเปิดเพราะเดี๋ยวมัน
อืม
เพราะเดี๋ยวมันอะชุบหน้าไม่หยิบ
เขาไม่รู้ไงมันจะมีงูได้ไงงูเข้าไปได้ไงงูมันเลื้อยไป
ใช่ หนูก็เลยหนูก็เลย
แสดงว่ากล่องมันมาจากไปรษณีย์แล้วเก็บไม่ดีไงงูมันก็เลยเข้าไป
ใช่ ใช่มันเป็นกล่องไปรษณีย์ที่แบบมีของมาส่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาอะ
เออ
เอาแกะเอาของอะออกไปแล้วงูมันก็เลยเข้ามา
อืม
และหนูก็เลยสอนและหนูก็เลยเตือนแม่หยิบไว้ว่าห้ามเปิดกล่องสุ่มที่มันมีง
อ๋อ อ๋อเปิดไฟกัน
ู
เปิดไฟก่อนแป๊บ จะรู้ได้ไงมีงูไม่มีงู
งู นั่นแหละนั่นแหละ
ก็ไม่รู้ไง
งูเปลี่ยนสีได้นะ
<laughs> ไฟเปลี่ยนสีได้ ตลกดิ
แต่ว่า เฮ้ยดูแสงสว่างดูแสงอันนั้นดิมันใกล้จะมืดอะ
ติดแล้วติดแล้วไฟ
แล้ว ลุงลุงวัดหนูอยากเตือนลุงวัดว่า
อืม
ถ้า ถ้าเจอถ้า เจองูมันอยู่ในกล่องสุ่มนะ
อืม
อย่าไปเปิดมันเพราะนางงูชกหน้าเหมือนข่าวอะเหมือนในข่าวอะ
อืม เออโอเค
เวลาหนูอะเจองูหรือในกล่องสุ่มนะหนูไม่เคยเปิดเลยสักอย่างอะ
เออคุณหนูมีหนูมีกล่องสุ่มเหรอ
ไม่มี
<laughs>
<laughs> แต่ว่าหนูมีของเล่นอันนึงที่มันแปลกมากเลยนะ
ทำไม
ของเล่นที่มันเป็นลูกอมแบบที่มันที่มันบูดไปแล้วอะที่มันเป็นหัวจระเข้อะ
อืม
มันแบบมันจะมีที่กด ปุ่มมาเลยว่ามันหายไปแล้วหนูชอบเล่นตอนเด็กๆมากเลยนะ
<laughs> จำได้เหรอ
จำได้
<laughs> จำได้
แต่ถ้ามันมืดแบบนี้